ท่านกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่หรือไม่ เล่นเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านสักที จัด Topping ใหม่ก็แล้ว อะไรก็แล้ว ก็ยังคงแพ้เหมือนเดิม จนต้องทำให้บางคนร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตาย บางคนก็ทำลายมือถือซะจนเละเทะไปหมด เฮ้ยนี่ไหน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 ไม่ผ่านสักทีโว้ย จากแต่ก่อน ผู้คนเคยสนุกสนาน happy ยินดีร่าเริง เต้นแรงเต้นกากัน แต่ในสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ใช่เสียแล้ว ผมจึงได้ดันด้นออกเดินทางไปที่เขางอใบ เพื่อตามหากูรูผู้ถือสุดยอดเคล็ดลับวิชาการใส่ Topping เพื่อที่จะทำให้ผ่านด่านได้แสนง่ายดาย และในตอนนี้คัมภีร์นั่นก็อยู่ในมือของผมแล้ว ผมกำคัมภีร์ไว้แน่น แล้วพร้อมที่จะชักมันออกให้ทุกคนได้ดู เมื่อท่านพร้อมแล้ว เชิญรับชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผมเจสเกมฮะ แล้ววันนี้เราก็มีสิ่งดีๆที่จะมาบอกกันนะฮะ นั่นก็คือเคล็ดลับการใส่ Topping ให้กับตัวละคร Epic ทุกตัวครับว่า Pro player เนี่ยเขาใส่กันยังไง เขาใส่แบบไหนถึงเก่งสามารถผ่านด่านนู้นผ่านด่านนี้ได้นะฮะ วันนี้เราจะมาไขข้อมูลความลับตรงนี้กันนะฮะ รับชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ โดยตัวละครตัวแรกนะครับผมเอสเปรสโซ่นะฮะ ก็จะมีอยู่ 2 สายด้วยกันนะครับผม นั่นก็คือสาย damage กับสายป่วนนะฮะ ซึ่งสาย damage เขาก็จะใส่เป็นพลังโจมตีครับผม 3 ก้อนนะฮะ แล้วก็ cri อีก 2 ก้อนนะครับผม ส่วนสายป่วนเนี่ยเขาก็จะใส่เป็น cooldown ครับ 5 ก้อนไปเลยทีเดียวฮะ ต่อมาครับผมคุกกี้รสมาร์แลนนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะฮะก็มีอยู่ 2 สายเหมือนกันนะครับผม สายแรกนะครับก็จะใส่เป็นความเร็วครับผม 3 ก้อนฮะ แล้วก็ลดความเสียหาย 2 ก้อนฮะ แล้วก็อีกสายหนึ่งนะครับจะเป็นสายป้องกันฮะเขาก็จะใส่พลังป้องกัน 5 ก้อนเลยทีเดียวฮะ ซึ่งก็จะทำให้ม้าแลนเนี่ยค่อนข้างที่จะถึกเลยทีเดียวฮะ คุกกี้ตัวต่อไปนะครับผมคุกกี้รสสมุนไพรครับ ก็จะใส่อยู่ 2 สายนะครับผม ก็คือสายแรกเป็นสายโจมตีนะครับผม เขาก็จะใส่โจมตี 5 ก้อนครับผม เพื่อที่จะให้ฮิวแรงนั่นเองฮะ ส่วนอีกสายหนึ่งครับผม ก็จะเป็นสายไล่ skill แบบทีหน่อยนะฮะ เขาก็จะใส่เป็น cooldown 5 ก้อนเลยครับผมทำให้เขาเนี่ยฮิวได้ถี่ขึ้นนะฮะ คุกกี้ตัวต่อมาครับผม คุกกี้หมาป่านั่นเองครับ ตัวนี้ก็ใส่อยู่ 2 สายเหมือนกันครับผม สายแรกนะครับผมเขาก็จะใส่เป็นความเร็ว 3 ก้อนฮะ แล้วก็เลือดอีก 2 ก้อนครับผม อีกสายหนึ่งเขาก็จะใส่ เลือด 5 ก้อนเลยนะครับผมเพื่อที่จะทำให้คุกกี้หมาป่าเนี่ยอึดขึ้นนั่นเองครับต่อไปครับคุกกี้รสชะเอมครับผมเขาก็จะจัดอยู่ 2 อย่างนะครับผมทีมทั่วไปฮะใส่พลังป้องกัน 5 ก้อนเลยครับผมถ้าเป็นทีมสาย damage เนี่ยเขาก็จะใส่ cooldown 5 ก้อนเลยครับคุกกี้ตัวต่อมานะครับผมคุกกี้ dark choco นั่นเองครับตัวนี้เขาก็จะใส่อยู่ 2 อย่างนะครับผม อย่างแรกนะครับลดความเสียหาย 3 ก้อนครับผมแล้วก็ลด cooldown อีก 2 ก้อนครับส่วนอีกสายหนึ่งเขาก็จะใส่เป็นโจมตี 3 ก้อนครับแล้วก็ลด cooldown 2 ก้อนครับผมตัวต่อมาครับผมตัวนี้เป็นตัวละครระดับ rare นะฮะเป็นคุกกี้รสคัสตาร์ดรุ่น 3 นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ย เขาก็จะใส่ cooldown 5 ก้อนเลยทีเดียวฮะเพื่อที่จะได้ไล่เวทได้ถี่ขึ้นนั่นเองครับผมทีมใครที่ยังไม่มี heal ดีๆนะครับผมก็แนะนำตัวนี้เลยฮะเอาไปใช้ก่อนได้ครับผมตัวต่อมาฮะตัวล้วงหลังชั้นยอดครับผมเป็นคุกกี้รสซอสพริกนั่นเองครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะอัด damage ล้วนครับผมเขาก็จะใส่พลังโจมตี 5 ก้อนเลยฮะเพื่อที่จะได้เก็บตัวหลังได้อย่างสบายๆครับคุกกี้ตัวต่อมาครับผมคุกกี้รสข้าวไรซ์นั่นเองครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผมเขาจะใส่พลังโจมตี 5 ก้อนนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยขอบอกว่า damage เขาเนี่ยจัดจ้านมากๆครับผมคุกกี้ตัวต่อมาครับผมเป็นคุกกี้สายแท้งฮะเป็นคุกกี้รสนมนั่นเองครับเขาก็จะใส่พลังป้องกัน 3 ครับผมแล้วก็ cooldown อีก 2 ก้อนครับเป็นแท้งที่ค่อนข้างนิยมกันเลยทีเดียวครับตัวต่อมานะครับผมเป็นคุกกี้รสมันม่วงนะฮะตัวนี้เขาก็จะใส่พลังป้องกัน 5 ก้อนเลยครับผมเพื่อที่จะให้ถึกขึ้นนั่นเองครับผมต่อมาครับผมเป็นคุกกี้น้ำตาลหิมะฮะซึ่งตัวนี้เขาก็แจกกันฟรีๆไปเลยฮะตัวนี้เขาก็จะใส่ cooldown 5 ก้อนเลยครับผมทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ยไล่ skill ได้ถี่ขึ้นนั่นเองครับต่อมาครับผมเป็นคุกกี้สาวเจ้าป่านะฮะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใส่ cooldown 3 ก้อนครับผมแล้วก็ลดความเสียหายอีก 2 ก้อนครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย skill สำคัญของเขานะครับก็จะเป็นการ stun นั่นเองฮะซึ่ง stun ได้ 5 วิเลยทีเดียวครับผมแล้วก็โจมตีแรงมากๆฮะต่อมาครับผมคุกกี้รสทับทิมนะฮะซึ่งตัวนี้เขาก็จะใส่เป็น cooldown 5 ก้อนไปเลยครับผมเป็นสาย support ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเช่นกันฮะตัวต่อมานะครับผมเป็นคุกกี้ mint choco นั่นเองครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ใช้กันเยอะพอสมควรครับผมตัวนี้ขอแนะนำว่าใส่ cooldown 5 ก้อนไปเลยครับผมรับรองว่าแจ่มแน่นอนฮะต่อมาครับผมเป็นคุกกี้ sparkling ครับผมสายรักษานั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้เช่นกันครับผมใส่ cooldown 5 ก้อนไปเลยฮะฮิวกันรัวๆไปเลยครับผมตัวต่อมานะครับผมคุกกี้แวมไพร์นั่นเองนะครับสายซุ่มโจมตีนั่นเองฮะ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะจัดไว้อยู่ 2 สายนะครับผมสายแรกนะครับทีมทั่วไปเนี่ยเขาก็จะใส่พลังโจมตีครับผม 5 ก้อนเลยฮะถ้าเป็นทีมครินะครับผมเขาก็จะใส่คริ3ก้อนนะครับแล้วก็โจมตี 2 ก้อนนะครับผมตัวสุดท้ายนะครับผมก็เป็นคุกกี้รสเห็ดพิษนั่นเองฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยขอแนะนำว่าใส่พลังโจมตี 5 ก้อนไปเลยครับผมจะทำให้เห็นประสิทธิภาพได้มากขึ้นครับผมซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ได้จัด Topping ตามนี้นะครับผมผลปรากฏว่าค่อนข้างที่จะดีทีเดียวฮะจากด่านที่ไม่ผ่านนะครับผมหรือ ผ่าน แต่แบบกว่าจะผ่านนี่โคตรยากเลยครับพอได้มาเปลี่ยนเป็น Topping อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าง่ายขึ้นครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะฮะก็ลองเอาไปใช้ดูกันได้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะฮะกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ